โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเอาใหม่นะเมื่อกี้ที่จริงผมอัดไปรอบหนึ่งนะมันตอนอัดเฟลครับก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ
กูขอสอง
ขอโทษจริงๆครับ
จาก ไม่จากพี่พี่เปิดเพลงลิขสิทธิ์
เพิ่งมา
อือหือ
วันนี้ครับเราจะมา war Bed War challenge นะครับ challenge
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอเรือ
ไม่ใช่ธรรมดาชาเลนชาชาเลน
คิดว่าแมตช์นี้จะจบสักกี่โมง
ไม่รู้อะเฮ้ยไม่มีกลางเหรอ เฮ้ยแบบนี้ไม่มีกลางเหรอ
กลางอยู่นู่นกลางอยู่ไกลเลย
ผมต่อกลางอยู่
กลางอยู่ไกลกลางอยู่ไกล เอาทางลงแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่โตพี่โตบอกว่าชาเลนยังไม่มาถึงแต่พี่เตรียมคิวไว้แล้ว
ทางลงอยู่ด้านข้างขวาซ้าย
ฮะ คนละเอียดอะคนละเอียดอะ
เฮ้ยอย่าเปิดดังไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เปิดอะไรดังไป
เปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อเปิดเลยดังไป
พี่เองเองร้องเพลงได้ มันไม่ติดดอกก็ร้องอ่ะ
กูไม่ร้องอ่ะ
เสียงดีไปอะไรประมาณนั้น
กูไม่ต้อง ไม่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 อ่ะ
เสียงดีไปเสียงดีไป
จุย
<laughs>
ทีมอื่นตอบตรงกลางหมดแล้วนะ
เออมันมันอันเนี้ยมันอันนี้ไม่ได้อะบล็อกเราไม่ค่อยพออะ
ทำมันดิ
ผมเนี่ยต่อคนเดียวอะ
กูต่อด้วย
ธรรมดา
เฮ้ยขออีกบ้างดิปอนมึงเอาคนเดียวเลยอู้
ไอ้ตบมันจะต่อรัดเหรอ
อะ
เออไม่ได้ต่อรัดแต่ว่าก็นึกว่าทางต่อมันอยู่ไหน
มีคนบุกมามีคนบุกมา
โทษที
เขาบอกว่า
ไหนไหน
ใคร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  ไม่มีนะไม่มีนะ
เหี้ยกูโดนตีอยู่เมื่อกี้
โอ้เหล็กไม่มีใครเอาเลยเนี่ย
อุ๊ยตก
ไอ้ปอนไอ้ปอนไปคุยกันใน
ดีเจดีเจ
ฮะ
ดีเจ
โอเคค่อยค่อยดีขึ้นหน่อย
อะไรดี โอ้ไม่ดีขึ้นเลยมันดิดกลางเนี่ย
ดีขึ้นตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ นี่ปิงมาก่อนเป้า มาก่อนมาก่อน
แป๊บนึง
เดี๋ยวไม่ใช่ พี่พลเอกอือหือ
นี่ใครเป็นธนูไฟวะ
ไม่รู้รู้รู้อย่างเดียวว่ามันอยู่กลาง
เราไปจะข้าวอยู่ข้าว
กองกองทัพฝั่งประตูมี ตอนนี้กองทัพข้าศึกนะฮะคุณฟิชท่านอยู่ไหนฮะ
อุ้ยเจ็บ
วิไอตกวะ
กระตุกเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคนี้ภาคนี้
อะไรภาคอะไรไม่ภาค
แบบที่ไปนักข่าวอ่ะไอ้ปอนกูขอหน่อย
ผมจะอยู่คนเดียว
เนื้อหมูกูจะหมดเออเอาเข้าไปเอา
ยิ้มหน่อย
ไม่เอา
เข้าไปมึง
ยิ้มหน่อย
อะถ้าภาคแล้วเดี๋ยวพวกมึงจะไม่มีสมาธิในการเล่น
ฮ่าฮ่าไปเถอะผมไม่สนใจหรอก
ภาค
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปังปอนใครอุดใครอุด
คนบ้าพี่อะ ตกพี่ไงล่ะอูดพี่จะอยู่คนเดียว
อาย อายแม่แต่แม่หาว่า
พี่เจ้าของ
เอ้ยอยาอยา
เป็นตุ๊ด
อ๋อขุดออกมาละ
อายแม่เดี๋ยวแม่หาว่าเป็นตุ๊ด เสียงไม่ตุ๊ด
เฮ้ย เฮ้ยเขียวปุ๊บเขียวปุ๊บ
เอ้ยมันมีที่ขุดเหรอ
บกลอยศาสตร์
มี
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกเอง
แต่คิดว่ากูไม่เห็น
ไปทาง
เฮ้ยผม
โอ้โห เฮ้ยนายนายนี่มันวันทั้งแมนชัดๆนายนี่มันวันวันทั้ง
นัดเดียวจอด
เดี๋ยวไปเจอกันที่
แมน
manager เลยครับทีนี้ครับ
จัดไปูผมจะเอาของคน
โอเคก จะบุกละ
เฮ้ยโอ้
เดียว
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าใครรักผมชอบผมก็
โหเกือบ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 
ทุย
พี่พี่ช่องอะไรอะยังไม่รู้เลย
ไม่ต้อง
เออไม่มีช่องหรอก
ไม่คุย
ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้
ใครใครใครจะรับ
ขอ
มีมี
ผิดชอบ
ก่อนขอก่อนกระ
แต่ไม่เก็บ
ใคร
สามเข้าใจไหมขอ
เป็นความลับเว้ย
ใครจะรับผิดชอบเมื่อพี่เทียท้อง
ก่อน นะพี่เจ้า
ฮะ
ใครจะรับผิดชอบเมื่อพี่เทียท้อง
พี่เจ้าเป็นผู้ชาย พี่เจ้าเขาเป็นผู้ชาย
โอ้โห มันมีธนูกูกลับก่อน
ครับเดี๋ยวตัด
เฮ้ย
เอ้ย
คลิปไป part ที่สองนะบ๊ายบาย